ข้อนี้ครับ ONET ปี 53 เรื่องตรีโกณ ก็อัดมาจากที่สอนพิเศษที่หนองคายครับ มุมหนึ่งของสามเหลี่ยมมุมฉากมีขนาด หกสิบ องศา ดังรูปนะครับ เราก็เลยได้ว่าอีกมุมหนึ่งต้องเป็น สามสิบ องศาโดยอัตโนมัติ โจทย์กำหนดว่าเส้นรอบรูปของสามเหลี่ยมรูปนี้ สามลบ square root สามฟุตนะครับ คือด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้บวกกันเท่ากับ สามลบ square root สาม ด้านที่ยาวเป็นอันดับสอง มีความยาวเท่ากับข้อใด ความหมายของโจทย์ด้านที่ยาวเป็นอันดับสองก็ต้องเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมที่โตเป็นอันดับที่สองนะครับ มุมฉากเนี่ยอันดับหนึ่งคือด้านนี้ยาวที่สุด อันดับสองก็จะต้องเป็นด้านที่ตรงข้ามกับมุม หกสิบ นั่นเอง อันดับสามก็คือสั้นที่สุดเนี่ยตรงข้ามกับมุม สามสิบ นี่คือการตีความ ส่วนการคำนวณไปชมบรรยากาศในห้องเรียนแล้วกันครับว่ามันวุ่นวายยังไง
ด้านหกสิบ
ด้านตรงข้ามหกสิบ
บอก
ครับใช่ครับ
เออตรงข้าม
สามสิบอันนี้จะเป็น
หนึ่ง
ทำยังไงวะ
นี่จะเป็นหนึ่งอะไรไม่รู้สาม
x
x หนึ่ง
สามรู้สาม x
รูทสาม
ทางนู้นเป็นสอง x
สอง x
ครับพอพอ
โอ้รู้แล้ว
ถูกไหมเนี่ย
เอาคำตอบมาแทนใช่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 
เอ้าก็ไม่ใช่จะได้แล้วหวะ
เอาคำตอบ
จับบวกกันเท่ากับไอ้นั่น
ครับผมเป็นสาม x เป็นสี่ x
เออ
หารหาร
ความยาวเส้นรอบรูปบอกมาสอง x บวก x บวก x รูทสาม
เออนี่แหละครับ
เออนี่แหละ
มันจะไม่ติด conjugate คอยดู
อะไรคือ conjugate วะ
สามบวก root สามย้ายไปหาชิบหายละคราวนี้
ยังช่วยกันหา
ทันไหม
แล้วก็ conjugate
ทันไหมหนึ่ง
เฮ้ยทั้งหมดเราสองมันแก้ไงนะหน้ากำลังสอง
อ้าวทำไงทีนี้ทำส่วนให้ไม่ติดคนโดยการเอาอะไรคูณเข้าไปคูณสามลบรูทสาม
นั่นละ
สามลบรูทสาม
โอ้เงินสั่งยุคละจบหาง conjugate ไปนี่นะ
เป็นไงครับ ก็ได้เป็นสามกำลังสองลบรูทสามกำลังสองข้างบนกำลังสองสมบูรณ์เนาะได้เป็นเท่าไหร่เก้าลบ
กูคนไทย
หกหรือเปล่าหก square root สามแล้วก็บวกสาม
สามสามไม่สาม
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
สามสามโอ้
เก้าบวกสามเป็นสิบสอง
เอออยากเอาเก้าอีกวันเนี่ย
หกรูทสามแล้วก็ส่วนด้วยเก้าลบสาม
ลบสาม
เก้าลบสาม
เป็นหก
ตัดทอนหกสองสิบสอง
สอง
หกหนึ่ง
หกลบรูทสาม
นี่เด้อ
ไอ้สองลบรูทสามข้อหนึ่งรวมกับว่า
ตัวตัวยอกยอกครับ
ถูกไหมตอบข้อหนึ่งข้อที่
เอา
สิบแปด
ไม่ถูกครับ
เฮ้ยมันทำไมไม่ถูกวะ
เอาถูกแล้ว
อ๋อยังนี่นี่คือ x ใช่ไหม
นี่ไม่แทน
เอาไปแทนเอง
ยาวเป็นอันดับสอง
ไง
ต้องเป็นอันนี้ ใช่ไหมโอ้นี่คือ x ยังไม่จบ ยาวเป็นอันดับสองต้องตอบ
สองข้อสาม
เออ
โอ้โหเป็นเป้ยังกับบอยเป้
สองลบรูทสามป้ามันคือหลายซ่อนแท้
เพราะมันเข้าคอนจูเกตพยายาม
คุณอ่ะ อย่างนี้นี่เอง
ดี
รู้